สวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่เกษตรง่ายๆ กินขายสร้างอาชีพกับ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เนี่ยนะ เราก็ยังคงจะหากิจกรรมดีๆ มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านง่าย ๆนะคะแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ใครๆเนี่ยก็รักสุขภาพของตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยังคงจะมีเมนูดีๆค่ะ ที่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนั่นก็คือเมนูเต้าฮวยนมสดขมิ้นชันนั่นเองค่ะ ซึ่งขมิ้นชันเนี่ยเขาก็มีสรรพคุณในการที่จะป้องกันแล้วก็รักษาโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ยังถูกจัดเอาไว้นะคะอยู่ในตำรับยาสมุนไพรไทยค่ะ โดยที่องค์การเภสัชกรรมนะคะ ได้มีการยกให้ตัวของขมิ้นชันเนี่ยเป็นมหัศจรรย์สมุนไพรไทยอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าส่วนประกอบอื่นมีอะไรอีกบ้างค่ะ เริ่มต้นที่พระเอกของเราก็คือขมิ้นชันค่ะ วันนี้เราจะใช้โดยประมาณก็คือ สองถึงสาม แง่งนะคะ ถัดมาน้ำตาลทรายค่ะ นมข้นจืด แล้วก็นมรสจืด นมข้นหวาน น้ำเปล่าน้ำสะอาด แล้วก็ผงวุ้น ผงเจลาตินค่ะ ถัดมานะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ก็แล้วแต่ที่คุณชื่นชอบเลย เอาล่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มต้นจากการหั่นขมิ้นชันก่อนนะคะแหนมขอหั่นตัวข้างๆของเขาออกก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยปลอกได้ง่าย ตอนนี้นะคะเราทำการปลอกเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การหั่นนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการหั่นขมิ้นชันของเราให้กลายเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการเคี่ยวน้ำตาลทรายค่ะ โดยที่เราจะใส่น้ำเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวเทน้ำตาลทรายทั้งหมดนี้นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือใส่ขมิ้นชันลงไปเคี่ยวตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เคี่ยวจนน้ำตาลงวดแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นขมิ้นชันเชื่อมค่ะ แอมจะทำการยกออกมาแล้วก็เทใส่ถ้วยพักเอาไว้ จนเขาเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ตั้งน้ำนะคะให้เป็นน้ำอุ่นๆ หรือว่ากึ่งจะเดือดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเจลาตินมาละลายค่ะ โดยที่เราก็จะใส่ในทัพพีแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการละลายเจลาตินแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการทำเต้าฮวยนมสดนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะตั้งไฟอ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็จะเทนมสด นมข้นจืด จากนั้นค่ะ นมข้นหวาน ห้า ช้อนค่ะ จะค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจากนั้นค่ะ จะใส่ผงวุ้นตาม ตอนนี้นะคะ ผงวุ้นละลายแล้ว เราก็จะใส่เจลาตินที่ละลายน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะเร่งไฟค่ะ ให้ตัวนมของเราที่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเดือดพล่านนะคะ แล้วก็นำเอาตัวของเต้าฮวยนมสดของเราเนี่ยไปเทผ่านตัวกรองหรือว่าตะแกรงนะคะ ที่มีความถี่ๆหน่อย สักแป๊บหนึ่งให้เขาเนี่ยคลายความร้อนออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ภาชนะกันค่ะ ตอนนี้นะคะเต้าฮวยนมสดของเราก็คือเริ่มเย็นแล้วนะคะ เราจะตักใส่ภาชนะ แล้วเดี๋ยวก็ทิ้งเอาไว้จนเขาเริ่มเซ็ตตัวจับตัวกันค่ะ แล้วก็จะมาแต่งหน้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะเต้าฮวยนมสดของเราก็คือเซ็ตตัวเข้าที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าของเต้าฮวยนมสดขมิ้นชันกันค่ะ แน่นอนนะคะว่าตอนนี้เราก็ต้องมีขมิ้นชันที่เราทำการเชื่อมแล้วนะคะ แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ชอบอะไรก็สามารถที่จะใส่ภาชนะกันค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูคลายร้อนของเราค่ะ ที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ หวานหอมละมุนชื่นใจคลายร้อนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูสูตรวันนี้แล้วนะคะ อยากจะเอาไปลองทำก็สามารถที่จะทำกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถที่จะทำเอาไว้เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตัวคุณ แล้วก็ครอบครัวได้อีกด้วยละค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะกับ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตร อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็กดติดตาม Facebook Fanpage ของ DoItFromHome กรมส่งเสริมการเกษตรของเราด้วยนะคะ แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรรอติดตามกันสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ